มานะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ปรับมาโคร Motospeed นะครับ อันดับแรก ให้เราเข้าไปที่ Basic Advanced Setting นะเดี๋ยวผมทำให้ดูไหมเลย พิมพ์มาโครนี้หมดครับ 1887คีย์บอร์ดเสียงดังขอโทษนะครับ แล้วก็กด New ครับ ปกติ lock time จะเป็น 1 เราปรับเป็น 20 นะครับ แล้วก็ Start Recording Right button หนึ่งครั้งแล้วก็ 3 1 ที่เป็นพิมพ์นะครับ กด Stop Recording ปรับเป็น 22 ครับ อันแรก ตัวที่ 2 0 อันนี้ก็เป็น 22 ครับ นี่ก็เป็น 0 470 นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กด Confirm เนี่ยครับ แล้วก็กลับมาที่หน้านี้ ปรับปุ่ม backward หรือ forward ก็ได้ forward ก็ได้นะครับ เป็น left click แล้วเราก็ปรับตรง left หนึ่ง left click เนี่ย ตรงนี้นะครับ ให้เป็น macro key คือ backward forward เนี่ยครับ ปุ่ม 2 ปุ่มเนี่ย คงจะรู้กันอยู่เนาะปรับเป็น M1887 นะครับ พอปรับ macro key เสร็จ มันจะมี 3 สายให้เลือกนะครับ 1 2 3 อันที่หนึ่งเนี่ยคือคลิกคลิกทีละครั้งนะครับ คลิกทีละครั้งปืนสับปืนสับปืนสับ อันนี้คลิกเมาส์ค้างครั้งเดียวนะครับ อันที่สามคลิกเมาส์ค้างครั้งเดียว แล้วมันก็จะยิงให้เราเองนะครับ กดโอเคลงครับ แล้วก็กด apply นะลองไป test ให้